สวัสดีครับวันนี้ก็ดึกแล้วนะครับจะส่งงาน 1.9 นะครับใส่เทอร์โบลูกค้าบอกว่าใส่เทอร์โบ F5 เลยวันนี้ครับคันนี้ก็ทำที่เราไปแล้วตั้งแต่ step เริ่มต้นนะครับแล้วก็มีของไม่เยอะมากนะครับคันนี้ก็จะมี remap จูนแมมนาแล้วก็มีแก้ววาล์วแล้วก็มีหัวฉีดเทอร์โบแล้วก็มีคลัตช์แล้วก็มีเฟืองท้ายแล้วก็มีอินเตอร์ตัวธรรมดามีแค่นี้นะครับผมแต่ก็พอวิ่งได้นะครับเมื่อกี้ไป test มาแล้ว ตอนแรกลูกค้านะทำไป step แรกเนี่ยใส่เทอร์โบเล็กไปเทอร์โบ442ก็เดี๋ยวไปถามลูกค้าดูว่า เป็นยังไงนะครับผมว่าแรงกว่าเดิมไหมนะครับแรงกว่าเดิม ก็ไม่ต้องจ่าย
แรงมากเลย